อ่ะเช็คสัญญาณเนาะพี่น้องเนาะมาไลฟ์สดยามเช้าทางเมืองไทยก็น่าจะประมาณสามทุ่มครึ่ง เช็คสัญญาณครับพี่น้องภาพและเสียงชัดเจนบ่ครับพี่น้องครับฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องสุคนครับผมทางฝั่งไทยฝั่งลาว เสียงชัดเจนบ่ครับพี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับผมรับชมจากไสครับผม ชัดเจนนะครับผม สบายดีสวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลาแปดโมง ยี่สิบสามนาทีครับผมมีเวลาประมาณสามสิบนาที ก่อนที่จะไปโรงเรียนนะครับ ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกครับพี่น้องก็เดินอย่าลืมฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามานำครับผม มื้อนี้ครับมีประเด็นเนาะครับไปเป็นหยังยังมีประเด็นสิเว้าสู่ฟังนะครับอ่า เรื่องอ่าประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับประเทศไทย อ่าวันนี้จะพูดเรื่องทหาร ทหารลาวแดงทหารเวียดนามทหารเขมร ทหารไทยนะครับอ่า สามประเทศนี้ เป็นหยังจึงโยงกันนะครับพี่น้อง ดูสถานการณ์ตอนนี้สิ น้ำท่วม นะครับอ่า สถานการณ์ น้ำท่วมในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคือต้องขอร้องฝั่งไทยนะ อ่า ต้องขอร้องฝั่งไทยเนี่ยให้ช่วยเหลือ อย่างเช่นลาว อย่างเช่น เมียนมานะครับอ่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็อาศัยประเทศไทย ทำหนังสือขอให้ อ่าไทยเนี่ยช่วยเหลือ แต่ถ้ามองมองย้อนนะครับอ่ามองย้อนกลับไปในอดีตนะครับอ่ามองย้อนกลับไปเนี่ย ทหารสามประเทศนี้อ่ารวมกับเวียดนามลูกพี่ใหญ่ อ่าลูกพี่ใหญ่ของลาวและเขมร ย้อนไปในอดีตนี่คือทหาร พวกนี้เขา เขาไปในทิศทางเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าตามแนวชายแดนหรือยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติว่าไทยมีปัญหากับกัมพูชาเนี่ย ลำพังกัมพูชานะครับผม อ่าช่วยตัวเองไม่ได้ นะครับ ทหารเวียดนามทหารลาวเนี่ยคือไปในกัมพูชาเลยแหละนะครับในทางเดียวกันนะฮะ เพราะว่าเขาต่อสู้มามาด้วยกันนะครับ คุณสังเกตลาวไหม สังเกตลาวแดงไหม มีปัญหาขยองขยงนะครับอ่าขยองขยง อ่ากับประเทศไทยพวกทหารลาวแดงนะครับ ทำไมเขารู้สึกว่าเขามั่นใจนะครับเพราะว่าเขามีเวียดนามกับกัมพูชาไง อ่าตามแนวชายแดนมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับ อ่าอันนี้คือเรื่องจริงนะครับทุกคน ผมเห็นเนี่ย การคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นของทหารในสามประเทศเนี่ย เขามองประเทศไทยเนี่ยคือเขาต้องการเห็นประเทศไทย เอาอยากเห็นประเทศไทยล่มจมอ่ะเอาพูดพูดแบบง่ายๆนะฮะ แต่มันก็ยังแปลกนะมีคนไทยบางกลุ่มนะครับอ่ายังโลกสวยนะครับ มองเรื่องนี้อ่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านมันก็จริงนะครับก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน แต่เขามองเรานะครับเขา จะไม่มองเราในลักษณะแบบนั้นนะครับอ่า คุณเห็นไหมครับการแข่งฟุตบอลก็เหมือนกัน การแข่งฟุตบอลเนี่ย ถ้า เวียดนามเตะกับไทยนะ บรรดาทหารข้าราชการนะครับผมต้องติดคำว่าข้าราชการนะครับเราไม่มีกษัตริย์นะครับเรียกข้าราชการไม่ได้ รัฐกรนะครับอ่ารัฐกรในสปปลาวเนี่ย เขาจะเชียร์เวียดนามนะเขาไม่ได้เชียร์ไทยนะครับมีแต่ประชาชนคนลาวนี่แหละครับอ่า ที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยคือชอบประเทศไทย แต่ชนชั้นปกครองเขาไม่สนับสนุนนะครับ ในกัมพูชาก็เหมือนกันนะครับในกัมพูชา เวลา ฟุตบอลเนี่ยนะครับไทยเตะกับกับเวียดนามเนี่ยเขาก็เชียร์เวียดนามคล้ายๆกันนะครับผมอันนี้อันนี้นี่คือการปลูกฝังเขาให้มันเป็นในในลักษณะนั้นไงนะฮะ ทหารเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนาะกองทัพไทยทหารไทยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของโลกนะครับอ่าทุกคนก็ทราบเนาะ ทหารเขมรทหารลาวอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ของโลกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับทหารสองประเทศนี้น่าจะประมาณอยู่ที่ร้อยกว่า ร้อยกว่าของโลก นะครับ ทำไมทหารนี้อยู่ในอันดับที่นั้นแล้วทำไมขยองขยงได้นะครับอ่าเวียดนามติดอันดับที่เท่าไหร่ของโลกล่ะนะครับอ่าก็จะเหนือไทยขึ้นมาอีกหนึ่งสองอันดับนะครับเวียดนามโดยปกติ ทหารลาวในทหารลาวในสปปลาวทหารที่พร้อมรบจริงๆนะในลาวไม่เกิน สามหมื่น คน ไม่เกิน สามหมื่น คน อย่าอย่าไปใช้เหมือนผู้สื่อข่าวไทยนะครับอันนี้คือฝากถึงพวกลาวแดงนะ อย่าไปอ้างถึงกำลังเสริมเป็นแสนเป็นแสนนะครับ ขนาดว่าไม่ใช่กำลังเสริมนะทหาร สามหมื่น คนเนี่ยยังไม่มีเงินเดือน จ่าย ไม่ชนเดือนเลยนะครับอ่าจะไปคาดหวังกับทหารพวกนี้นะครับไม่มีนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับอ่าสถานการณ์ตอนนี้ครับพี่น้อง ฝากถึงพี่น้องนะครับทางจังหวัดอุบลราชธานี อ่าตอนนี้น้ำท่วมแล้วเด้อครับพี่น้องทางอุบล แล้วก็วันนี้ก็ดูข่าวในเขมร ในเขมรน้ำก็ท่วมนะครับตอนนี้สถานการณ์เขมรก็ไม่รอดแล้ว เพราะว่าน้ำนี่ไหลจากอุบลก็ลงสู่ลาวใต้นู่นไปถึงเขมรแล้วนะครับอ่าเริ่มมีแล้ว อ่ามีกฎหมายห้ามไทยโจมตีก่อนนะครับเทพโยค่ายอ่าน้องอะไรนะ ค่ายน้องปิงคืออะไรวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หลักห้าสิบสองกองร้อยยังพุ่งไพรอะไรนะ ยังมุ่งไพรหญ้าอยู่นะครับ ค่ายทหารในสปปลาวเนี่ย ถ้าอยู่ในตัวเมืองอ่ะมันโอเค ไปดูค่ายทหารลาวในต่างจังหวัดไปดูนะ ยังมุ่งหญ้าอยู่เอาเว้าความซื่อนะครับพี่น้อง มุ่งสังกะสีอยู่เลยนะครับผม ประตูทางเข้าค่ายทหารเนี่ย ยังใช้ไม้ไผ่อยู่เลยนะครับ จะไปเอาจะไปเอาอะไรมากมายนะฮะ คือเวียดนามเนี่ยโอเคนะครับเออเขาพัฒนาแล้วอันนี้คือเราต้องยอมรับนะครับการจัดอันดับนะครับ เขมรเขมรกับลาวก็ไม่ต่างกัน ไปดูทหารเขมรนะครับอยู่ที่อันดับที่ที่เท่าไหร่ของโลกก็ร้อยกว่าลาวน่าจะร้อยยี่สิบหกมั้ง หรือร้อยหรือร้อยสิบหก อ่าเขมรน่าจะร้อยสิบสี่หรือร้อยสิบห้า อ่า นะครับ ประมาณนี้ อ่าแต่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเนาะมีกองกำลังมีทหารที่พัฒนากว่า แน่นอนนะครับปัญหาตามแนวเขตแดนนิดๆหน่อยๆเนี่ย ไทยก็ไม่ค่อยอยากจะไปต่อแย่ นะครับถ้าไทยไม่ไปต่อแย่แล้วเขาก็บอกว่าไทยนี่ไม่กล้าเปิดก่อนนี่นะอ่า ไทยยานไทยบ่กล้าเปิดก่อน อ่าแล้วพวกที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์นะครับเรื่องการเมือง คนลาวบางกลุ่มอะนะครับ ก็บอกว่าโอ้ทหารลาวนี่เก่งนะ สมรภูมิร่มเกล้านะครับ ไทยยังขอยอมแพ้นะครับ ไทยยังขอเจรจาเลยนะครับอืมสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับเอ่อเดี๋ยวก่อนนะไทยกลัวนะครับ ไทยบ่ได้อยู่ลำพังเด้อครับพี่น้องครับ ผมเชื่อในผมเชื่อเรื่องการสู้รบเนาะแล้วก็ผมเชื่อในประวัติศาสตร์นะครับ ผมเชื่อในประวัติศาสตร์ว่าถ้าไทยอ่อนแอ ถ้าไทยไม่เก่งจริงนะ ไทยไม่ไม่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นใคร เอาผมพูดตรงๆ อันนี้คือเราเชื่อในในประวัติศาสตร์นะครับเอ่ออย่างคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย คอมมิวนิสต์ลาวหรือเขมรทุกคนก็ทราบเนาะว่า เป็นเมืองขึ้นมาไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับอ่าถ้าถ้าถ้าเก่งจริงนะนะครับ จุดยืนของของการเมืองเนาะจุดยืนของการเมืองไทยเนี่ย ต่อให้เขมรเวียดนามลาวจะมองไทยว่าไทยไม่มีจุดยืน ไทยไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง ไทยยืนฝั่งผู้ชนะอย่างเดียวนะครับ หรือไทยอะไรก็แล้วแต่นะ แต่สิ่งที่ตัดสินใจของอ่าคนไทยในอดีตนะครับ ก็ส่งผลให้พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ไม่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นใครไงนะครับ ไอ้พวกที่มีจุดยืนนะครับอ่าทุกวันนี้ก็เห็นไหมล่ะนะครับ พวกที่มีจุดยืนเป็นไงครับ น้ำท่วมยังไม่มีปัญญาช่วยเหลือตัวเองเลย <laughs> นะครับ พวกที่มีจุดยืนนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ตอนนี้ก็มีอ่า เอฟ ซี อ่ามาคอมเมนต์นะครับ น่าจะเป็นลาวทีวีจากแคนาดา ยังไงเทพโยไทยก็ตัดลาวไม่ขาด มันสายเลือดเดียวกันถูกต้องครับอ่าผมไม่ปฏิเสธนะครับ ไทยลาวนี่ต่อให้เราหองระแหงแค่ไหนก็ตัดกันไม่ขาดนะครับ อันนี้คือใครจะโลกสวยยังไงผมผมผมไม่รู้นะครับ สายเลือดเดียวกันก็จริงนะครับ แต่ระบบการปกครองไม่เหมือนกัน การปลูกฝังไม่เหมือนกันนะครับ ต่อให้เป็นญาติพี่น้องแต่อย่าลืมนะครับ ฝั่งนู้นคือลาวแดงนะครับ คือลาวคอมมิวนิสต์ การปลูกฝังเขาไม่เขาไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่อยากพูดพาดพิงหรอกครับ อย่างเช่นอ่า เอฟ ซี พยายามให้ผมนำเสนอเนาะให้ผมนำเสนอข่าวแบบนี้ไม่ผมไม่ค่อยอยากนำเสนอนะ ผมพูดจริง ๆ นะ ผมเบื่อแล้ว เหมือนมันเป็นการส่งเสริมมันเหมือนมันมันเป็นการหมิ่นสถาบันในประเทศไทย ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะนำเสนอข่าวแบบเนี้ย อย่างเช่นอ่าหนุ่มใหญ่ในสปปลาวท้าทายอำนาจรัฐในประเทศไทย ท้าทายหนึ่งหนึ่งสอง นะครับมีการพูดแล้วก็เออเหยียบย่ำสิ่งที่คนไทยรักที่สุดนะครับหลายๆช่องก็นำเสนอไปแล้วครับ ผมถ้าเวลาผมพูดมันเหมือนเป็นการส่งเสริมอะ สิ่งที่ไม่ดีถ้ามาแตะต้องสิ่งที่เรารักมากที่สุดนะครับ ทุกวันนี้ไม่ผมไม่ค่อยอยากนำเสนอ นะครับไม่ค่อยอยากพูดถึงนะครับถ้าพูดถึงเขายิ่งได้ใจนั่นน่ะเข้าใจนะครับว่าเราพยายามที่จะปกป้องสิ่งที่คนไทยรักมากที่สุดนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการส่งเสริมอ่ะเหมือนเราไปให้ค่าเขามากเกินไปอ่ะเห็นไหมฮะนะครับ หวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องฟุตบอลไทย จบเกมไทยสิบคิวบาห้านะครับ อ่าเอาเป็นตาหนาวแท้ครับตอนนี้หนาวครับพี่น้องครับอ่าเริ่มหนาวแล้วเด้อครับทางแคนาดาครับ อ่าผมเหลืออีกประมาณสิบห้านาทีนี่ครับไปโรงเรียนแล้วนี่ครับพี่น้อง ระดับประชาชนก็มีคนที่เป็นพี่น้องไทยเยอะแต่ถ้าชนชั้นนะครับชนชั้นนี่ตัดออกไปเลยครับ ชนชั้นในสปป.ลาวตัดออกครับเขาไม่ได้นับไทยเป็นญาติ คำพูดคำจาคำด่านะครับ เอาผมยกตัวอย่างแบบว่าเอายกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังกันง่ายๆถ้าคนลาวพูดภาษาไทย ถ้าคนลาวด้วยกันประชาชนด้วยกันเนี่ย เขาจะไม่ว่ากันนะ เขาเข้าใจความรู้สึก อ่าความใกล้ชิด วัฒนธรรมมันกลมกลืนกันระหว่างไทยลาวเขาเข้าใจ เขาไม่ว่า แต่คนที่จะว่าคุณคือใครครับคือเจ้าหน้าที่รัฐในลาว ถ้าคุณพูดภาษาไทยเนี่ยคือนั่นแหละ ที่เขาจะมาตำหนิคุณ ว่านี่คือแผ่นดินลาวไม่ใช่แผ่นดินสยามไม่ใช่ไทยนะครับ คุณจะมาพูดครับครับครับไม่ได้ ไม่เหมาะสม นะครับอันนี้คือพูดให้ฟังเพราะเพราะเพราะฉะนั้นคือตัดออกไปเลยนะครับในกลุ่มที่เป็นรัฐกรหรือว่าเป็นข้าราชการในลาวเนี่ยคือเขาไม่เอาอยู่แล้วนะครับเขาก็คิดว่าเขาคนหนึ่งอ่ะเขาก็คิดว่าเขามีเอกราชอ่ะคุณนึกออกไหม <laughs> นะ <coughs> แต่คนไทยจำนวนหนึ่งก็อาจจะมองลาวเป็นประเทศเล็กๆเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมืองไทยเท่านั้นเองเป็นแค่จังหวัดหนึ่งของไทยเท่านั้นเอง อ่าแต่เขามองว่าเขาเป็นประเทศนะ เขามองว่าเขามีเอกราช มีภาษามีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองนะ นะครับอันนี้คือในมุมกลับกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือการนำเสนอระหว่างไทยลาวเนี่ยเห็นว่าครับ รุ่นพี่นะครับปู่ย่าตายายเขามักจะเล่าว่า อย่าพูดถึงปัญหาเรื่องไทยลาวเพราะมันจะทะเลาะกัน มันจะระหองระแหงกัน เพราะว่าคนลาวก็จำนวนไม่น้อยอยู่อยู่ในเขตภาคอีสานเนาะคนลาวที่อพยพมาน่ะนะครับ มันก็จะทะเลาะกัน แต่ถ้าพูดในมุมของการเมืองเนี่ย คน คนลาวที่อพยพมาอยู่ในเขตภาคอีสานจำนวนไม่น้อยเนี่ย ก็ไม่โอเคกับพวกลาวแดงนะ อ่า เพราะว่าพวกลาวแดงนี่คือ อ่า ล้มล้างคนสิ่งที่ เอ่อ คนที่คน คนลาวเขารักมากที่สุดไง อ่า คือลาวนอกไง อ่า ล้มล้างสถาบันกษัตริย์มันก็อยู่กันยากแล้วนะครับ คือลาวเนี่ยพยายามที่จะรวมตัวกันนี่ยาก นะครับ รวมตัวกันยากไม่เหมือนประเทศไทย อ่า ไม่เหมือนคนไทยรวมตัวกันง่าย เหตุการณ์ในประเทศไทยจะเกิดขึ้นวุ่นวายมากน้อยแค่ไหนคือง่ายครับ อ่า ประเทศลาวนี่หูตามฆ่ากันตั้งแต่สมัย เจ็ดสิบห้า นะครับ ตั้งแต่ สองห้าหนึ่งแปด ตั้งแต่ล้มล้างสถาบันกษัตริย์มานี่โอ้ตายตาย คนลาวไปอยู่ไหนก็ตามฆ่ากันอยู่นี่แหละนะครับ อ่า ประชากรก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลง อ่า ประชากรลาวตอนนี้ครับประมาณ เจ็ดล้านคน อัตราการย้ายออกนะครับ มากกว่าประเทศไทยมากกว่าพม่าอีกนะครับ คนลาวในประเทศก็ไม่ชอบรัฐบาลแต่ประท้วงไม่ได้ถูกต้องครับ สบายดีครับเทพโยรับชมจากเชียงใหม่นะครับ ประชาชนลาวเจ็ดล้านคนถ้าให้โหวตอยู่กับลาวอยู่กับไทยนะครับผมเหลือแต่ เหลือแต่บรรดาข้าราชการครับ อ่าถ้าเอาสมมตินะครับ สมมติถ้าคนลาวเนี่ย อ่าทำงานที่เมืองไทย ถ้าทำงานถึงห้าปีสามารถสอบอยู่ในประเทศไทยได้ถาวรนี่โอ้โหนะครับ ล้นประเทศไทย คือถามว่ามันเยอะไหมประชากรลาวครับเจ็ดล้านคนมามาอยู่ไทยทั้งหมดเลย ก็ยังน้อยๆนะครับไม่ได้เยอะนะครับประชากรลาวน้อยมากๆครับทุกคนอันนี้พูดจริงๆนะ ประชากรลาวทั้งประเทศเนี่ย น้อยกว่าแรงงานพม่าด้วยซ้ำมั่งที่มาทำงานที่เมืองไทยตอนนี้แรงงานพม่ามามาทำงานเมืองไทยไม่รู้กี่ล้านคน ได้ยินข่าวว่าสี่ล้านคนมาไม่รู้กี่ปีตอนนี้น่าน่าจะเกินสี่ล้านแล้วมั้งนะครับอ่า แม่ของผมก็มาจากจากสวรรณเขตครับเยอะครับอ่า พี่น้อง คนเชื้อสายลาวนะครับอยู่ในเขตภาคอีสานเยอะ อันนี้คือพูดเฉพาะที่อพยพมาตั้งแต่สมัยเวียงจันทร์แตกนะไม่ได้เกี่ยวกับสมัยก่อนนะสมัยก่อนตอนที่สองฝั่งโขงเนี่ยเคยอยู่ในเคยอยู่ใต้อำนาจสยามนะคือไม่เกี่ยวกันนะอันนี้พูดเฉพาะหลังอพยพหลังเวียงจันทร์แตกหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สถาปนาเป็นสปปลาวเนี่ยพูดเฉพาะตอนนี้ อ่า นะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เจ็ดล้านกว่าคนแล้วครับแรงงานเมียนมานะครับผมอ่า ตอนนี้เราพูดแบบว่าอาจจะไม่ถูกใจเนาะเราสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่ถูกใจนะ ไม่ถูกใจทหารลาวไม่ถูกใจเจ้าหน้าที่ลาว ถ้าจะพูดว่าให้เขาเนี่ย อ่ามาร่วมกับไทยให้เขานี่ถ้าจะพูดว่าเขาเคยอยู่ใต้อำนาจสยามสมัยก่อนเขายอมรับไม่ได้นะ ฉันจะบอกให้ เขาว่าเขาเป็นเจ้าตนเองแล้วนะ <laughs> นะครับ เป็นเจ้าตนเองแต่ว่าตอนนี้ผมดูข่าวเนาะ อ่าสอนชัยศรีพันดอนนะครับได้รับรางวัลในอาเซียนเป็นผู้นำพัฒที่พัฒที่พัฒนาครับ อืมมันไม่แปลกนะครับผม รางวัลในอาเซียนนะครับประเทศไทยรับไม่รู้กี่ครั้งแล้วสิงคโปร์มาเลอินโดนะครับเขาเรียกว่าเป็นการให้กำลังใจประเทศที่ยังด้อยพัฒนา มันไม่ใช่คือรางวัลที่ให้สอนชัยศรีพันดอนไปผมกล้าพูดเลยนะครับสอนชัยศรีพันดอนนะครับไม่มีคุณภาพนะครับไม่มีคุณสมบัติที่ดีพอนะครับ แต่เขาเรียกว่าเป็นรางวัลปลอบใจให้กำลังใจประเทศที่กำลังจะพัฒนา ประเทศที่กำลังด้อยพัฒนาอยู่ให้กำลังใจนะครับอ่า รางวัลนี้ประเทศอื่นเขารับกันไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับเทพโยมีคนเฒ่าคนแก่ในลาวพยายามอยู่ไทยอ่า อ่าอพยพอยู่ไทย เฒ่าแก่ คนเฒ่าคนแก่ในลาว จะอพยพมาอยู่ไทยไหมครับในสมัยนั้นเปลี่ยนระบบการปกครองโอ้ย นะครับ คนที่หนีมาได้เนี่ยหนีหนีจากลาวมาอยู่ไทยได้ถือว่าเป็นบุญครับ ถือว่าเป็นบุญถ้าไม่ถูกส่งกลับนะ คนที่อยากมาเนี่ยบางทีก็มาไม่ได้ สมัยก่อนอ่ะมันมาไม่ได้ตอนที่เปลี่ยนแปลงการปกครองยากนะทุกคนเออ อ่าจักโมงแล้วครับผมทางเจ้าไลฟ์สดนะครับคือตาเว้นแท้ครับตอนนี้ผมแปดโมงสี่สิบครับผม เหลืออีกสิบนาทีนะครับเหลืออีกสิบนาทีไปจะไปแล้วนะ ครับ จะไปเรียนหนังสือแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เวียดนามไม่มีทางรบไทยเพราะศัตรู เพราะเศรษฐกิจเขาจะเสียหายมากนะครับเวียดนามเขามุ่งนะครับ มุ่งเป็นมุ่งทางด้าน มุ่งพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะครับอ่าเวียดนามเขาก็ไม่กล้าบุกใครหรอกครับตอนนี้บุกไม่ได้ จีนก็ล้อมเวียดนามอยู่นะครับอ่า เวียดนามก็กลัวจีน อ่าคนเวียดนามก็ต่อต้านจีนนะครับอืม อ่าคนเราคนคนเขมรกลุ่มหนึ่งนะครับเขมรเสรีก็ต่อต้านเวียดนามนะครับอ่าแต่ผู้นำเนี่ยลาวเขมร เวียดนามสามประเทศนี้เขาจับมือกันแน่นมากเลยเขา คือไม่ผมไม่รู้ว่าเขาไปกรีดเลือดสาบานกันหรือเปล่านะครับ อ่า นี่แหละคือ สอนชัยทำหน้ามึน คนไม่รู้เรื่องนะครับผมอ่าได้รับได้รับรางวัลเด้อ่าเขาปลอบใจครับประเทศด้อยพัฒนาอยู่นะครับส่งเสริมให้กำลังใจอยากเห็นประเทศลาวเนี่ย รายได้ต่อหัวประชากรในลาวเนี่ยใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้านบ้าง อ่าระบบการศึกษาในลาวเนี่ยพัฒนาบ้างเขาอยากเห็นแบบนั้น อ่า ระดับการศึกษาในลาวมหาลัยครับไม่ได้ติดชื่อในอาเซียนเลยไม่ได้ติดชื่อเลยเขมรก็ไม่มีชื่อเลยนะครับ อ่ารายได้ต่อหัวถ้าเปรียบเทียบลาวเนี่ย ลาวนี่ต่ำ ต่ำกว่าประเทศ อ่าอย่าง กัมอย่างกัมพูชาอ่าลาวนี่ยังต่ำกว่าเวียดนามนะฮะ เวียดนามไม่กล้ายุ่งกับไทยแน่นะครับผมชายแดนไม่ติดกันนะครับอาจจะใช้สงครามตัวแทนสมัยก่อนเนาะเราเราย้อนกลับไปเนาะเคยเห็นข่าวไทยเมื่อก่อนเห็นไหมใน ในหลายอ่าหลายสิบปีก่อนเนาะ นายพลเวียดนามประกาศจะยึดไทยภายในสองชั่วโมงนะครับ จะไปยึดได้ได้ยังไงนะครับจะอาศัยกัมพูชาจะอาศัยลาวเหรอครับ ทหารลาวแดงกับทหารเขมรนะครับ แค่หมาเยี่ยวใส่สังใส่สังกะสีนี่ก็วิ่งหนีกันหมดแล้วปะนั่นไปพูดบรรดานายพลในลาวนี่ดูนะ ไปดูช่องของนายพลในลาวนะ อ่าช่อง YouTube เขียนเป็นภาษาลาวอ่ะ ช่องนายพลใหญ่ที่ติดดาวน่ะ เขาวิจารณ์การเมืองรัสเซียนุ่น อ่าไปดูการเมืองรัสเซียเขาวิจารณ์นะตอนนี้ กองทัพรัสเซียเนี่ยบุกยูเครนยูเครนกำลังจะย่อยยับ ยูเครนกำลังจะยอมแพ้นะครับ พอกูกลับมาเปิดดูในทีวีไทยช่องที่อยู่ฝั่งของยูเครนเนาะ อ่าตอนนี้ยูเครนนะครับผมบุกโต้กลับไปอีกนะครับยูเครนขอให้อ่าสหภาพยุโรปหรือหรืออเมริกาเนี่ย อนุญาตให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์พิสัยไกลนะครับ อ่าบรรดาพวกนายพลในลาวเนี่ยก็เชียร์ได้ เชียร์นายพลใหญ่นะครับอ่า สวัสดีครับพี่น้องครับที่เขามาติดตามกูว่าผู้เฒ่าบ่ท่านได้กูเพิ่ม <laughs> เพิ่มเสียงนะครับ รางวัลเหลือเหลือเดนนะครับในการรางวัลทุกอย่างต้องมีกฎนะครับเขมร ดีใจที่ไทยน้ำท่วมนะครับตอนนี้ท่วมนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมกัมพูชาแล้วนะครับทุกคน เพราะว่ามันไหลผ่านนะครับผม มันไหลผ่านจาก อ่าอุบลราชธานีลงใต้ของลาวแล้วก็ไปสู่กัมพูชาแล้วนะครับมันมีเพจของกัมพูชานี่ตอนนี้เขาเริ่มถ่ายทอดแล้วนะนะฮะ มาอยู่ต่างประเทศนานหรือยังครับผมนะครับเข้าปีที่สี่แล้วนะครับทุกคน คนอะไรนะคนเมืองปงรักเจ้า ฟ้างุ่มอ่าเจ้าอยู่ในภาษาลาวเขาเรียกว่าเจ้าฟ้างุ่มเจ้าฟ้างุ่มนั่นแหละนะครับ อ่านี่ตอนนี้เนี่ย กัมพูชา ท่วมก่อนหน้านี้พม่ากับลาวก็ขอความช่วยเหลือแล้วเนาะ รอดูนะครับว่ากัมพูชาจะเป็นแบบไหน นะครับ ฟุตซอลไทยสิบนะครับคิวบาห้า นะครับชิงแชมป์โลกนะฮะฟุตซอลฟุตซอลนะครับไทยเก่งนะครับอ่า หวัดดีบาวมาร์กนะครับไทยลาวรวมกันหมดริมโขงนะครับ ตอนนี้รับเต็มๆแล้วนะครับกัมพูชาเพราะว่าเป็นประเทศสุดท้าย สมัยก่อนเวียดนามบุกป่าจริงครับแต่มาหยุดที่ช่องบก ไม่บุกต่อนะครับผมอ่า สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าจีนบังคับมาพ่อเอียงไปทางอเมริกาแต่อเมริกาดีมากที่เอียงไปทางจีนเอาตัวรอดเป็นยอดดีวะนะครับผมนะฮะมาเที่ยวลาวแน่เด้อครับผมนะครับอย่าพยายามนะครับผมอย่าพยายามโยงนะฮะอ่าลาวลาวประเทศลาวตอนนี้นะครับสำหรับเทพโยเหรอครับไม่ได้มีอะไรน่าท่องเที่ยวเลยนะครับไม่ได้มีอะไรยิ่งไปเห็นพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับอยากจะเอาอยากจะมีนิวเคลียร์มากเลยนะครับอยากจะมีรีโมทนะครับอยากจะกดทีเดียวเลยนะครับคือโกรธมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยชอบพวกคอมมิวนิสต์ลาวคือโกรธมากนะครับเป็นประเทศที่ยังด้อยพัฒนาผู้นำก็โง่แต่อวดฉลาดนะเออทำตัวเท่าเทียมกับประเทศอื่นอ่าเรียกร้องสิทธิเท่ากับประเทศอื่นนะครับหัวคิดมันสมองผู้นำในลาวนะครับเอารปภหน้าโรงงานในประเทศไทยเนี่ยไปเป็นผู้นำยังได้เลยนะครับเอาเว้าไปเว้ามาเบิดเวลาแหละครับพี่น้องเห็นป่ะครับผมมีเรียนเก้าโมงเช้านะครับทุกคนตอนนี้แปดโมงสี่สิบห้าต้องขับรถไปประมาณห้านาทีนะครับพี่น้องให้แม่บ้านเขาทำล้างถ้วยล้างจานก่อนนะฮะนี่แหละครับพี่น้องเวลาผมหมดหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเลยครับพี่น้องสุขคนครับผมบอกเจ้าเลยเด้ได้เวลาแล้วนะครับทุกคนได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง See you.
See you.
See you at twelve. Just just three hour. Yep. ขอตัวก่อนนะครับทุกคนนะครับผมขอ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 ตัวขอตัวขอตัวขับรถไป college ก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าครับพี่น้องมื้อหน้ามื้อหน้าสิตื่นเช้าครับตื่นเช้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังครับพี่น้องครับอ่า